สวัสดีครับ amazfit t rex Pro ของคุณโอ้นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด เครื่องเปิดไม่ติด ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเปิดไม่ติดนะครับ พอเสียบสายชาร์จ มันก็ไม่ติดนะครับ ถอดสายชาร์จ เครื่องก็ดับไปเลย ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเช็คเครื่องก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้า อลองชาร์จดูนะครับ จากที่ตอนแรกมัน ดับนะ เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้เวลาเราเสียบสายชาร์จ ถอดออกมาแล้วก็ติดนะครับ เครื่องไม่ดับ เปิดติด แบบนี้นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ลองทดสอบพวกปุ่มกดดูนะครับ หน้าจอ ปุ่มกด ลดปุ่มดาวนะครับ ปุ่มดาว กดได้ ปุ่ม up แล้วก็ปุ่ม back select นะครับ กดได้นะครับ พวกหน้าจอนี่พวกเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ทดสอบก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ นี่ พวกนาฬิกานะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้าเลย ขอบคุณมากครับ